มื้อนี้เราก็สิแกงเห็ดเผาะกัน เอาผักที่เราเตรียมไว้มาล้าง มีผักติ้ว ผักขา ผักอีตู่ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ล้างผักให้สะอาด หน้ากล้องเราก็ล้างให้มันสะอาดจักหน่อย หลังกล้องน้ำเดียวก็เอาเลย <laughs> อันนี้คือเห็ดเผาะที่เราเตรียมมาเรียบร้อย มาหั่นตะไคร้ไว้ท่าตำ เราก็สิตำตะไคร้ บักพริก หอมแดงใส่นำกันนะคะ อ่ะ เรียบร้อย เตรียมสามอย่าง ลงโครกเลย อ่ะ โขลกทั้งสามอย่างนี้ให้มันละเอียดนะคะ เราก็จะเฮ็ดเป็นเครื่องแกง ตำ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  เรียบร้อยแล้ว เราก็สิไปตั้งหม้อกัน เติมน้ำลงไป เอาที่เราตำไว้ใส่หม้อลงไป ขาดบ่ได้เราก็ต้องมีน้ำล้างโคก อ่า เทลงไป ปิดฝาไว้ ถ้าให้มันเดือดนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมผักที่เราล้างไว้ ผักขา อ่า เด็ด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  ผักขาแล้วก็จะมาเตรียมเป็น อันนี้มันจะเป็นผักติ้ว ผักติ้วบ้านเรานะคะ เราไปเก็บมาอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่ตลาดคลองเตย <laughs> แล้วก็ตามด้วยผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลัก เตรียมผักแล้วเรียบร้อย เราก็มาเปิดเบิ่งหม้อ หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาแดกลงไป ใส่ปลาแดกแล้วก็ตามด้วยผงชูรส เกลือ จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดเผาะที่เราต้มมาแต่บ้านแล้ว เพราะว่าเราไปเก็บมา เราไปเก็บมาอยู่ตลาดโลนึง แล้วเราก็มาต้มเอาลงมากรุงเทพนะคะ หม้อเดือดเรียบร้อย เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ ถิ้มลงไป คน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 ให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อย แกงเห็ดเผาะของเรามื้อนี้ เรียบร้อย